ไพ่ยมทูตบทที่86สามสคานร่วมใจรัก โถกใต้เสปักย้อนถามเยี่ยงนั้นน้ำตากองไอเพียหลั่งไหลลงทันทีนางเป็นคนที่ไม่มีบ้านช่องพอจะกลับที่ใดจึงเป็นที่นางสมควรไป เนิ่นนานให้หลังจึงได้กล่าว แผ่นดินกว้างใหญ่ไพศาลอย่าวิตกไม่มีที่พอจะสอดแทรกทรงกาย หากวันหน้ามีโอกาสข้าพเจ้าอยากจะมาเยี่ยมท่าน จบคำหันกายเดือช้าออกไป นางรักแต้เสปักเพียงใด นางมีความอะไรแต้เสปักสุดซึ้งไม่อาจหักใจภาคจากไปได้แต่ทว่าในที่สุดนางยังคงต้องหักใจภาคไปเนื่องเพราะนางมีความเห็นแต่เสปักเคยหยามเหยียดนางมา ความรักที่แต้เสปักให้แก่นางในตอนนี้เป็นเพียงความเวทนาเท่านั้น นางไม่อาจไม่ตัดใจไปได้ นางยินดีเสียสละตัวเองอุทิศความสุขให้แก่ผู้อื่นเต็งเฮียงเห็นกองเงเพียไปไกลแล้ว ต้องลองขึ้นเบาๆ แต้โกโกไปตามนางกลับมาแต่เสปักใส่หน้ากล่าวด้วยความระทด ไม่ ฉันไหนไม่ถ้าไม่ใช่นักนางยิ่ง นางไม่กลับมาดอกเต็งเฮียงพันพุ่งกายตามติดกองเงเพียไปโดยเร็วแต่เสปักทอดถอนใจยาวลากระบายความอัดอั้นรันทดออกมาให้หมดสิ้นฉับพลันนั้นเงาร่างหลายสายโลดเร็วเข้ามาที่ทางนี้ดังเหินบินผู้นำหน้าคือหญิงชราอัปรักษ์หัวหน้าตึกลงทันของผาขีบหวยไงที่ตามหลังโดยกระชั้นชิดเป็นแป๊ะไปเสินองค์กับหลุยขวงสองคน พบหน้าอีกคราราวกับชาติมาเกิดทั้งสามต่างต้องงงไปหญิงชราหน้าอัปรักษ์แค่นเสียงเย็นชา แต่ใส่ปักมอบคนให้แล้ว ท่านปล่อยประมุขพวกเราได้กระมังแต่ใส่ปักสะดุ้งรู้ตัวรีบยื่นมือตบหกจุดสำคัญของตีตะกึ่งแล้วกล่าว อย่างนั้นรับคนไว้ แต่สปักโยนตีตะกึ่งออกไปแล้วกล่าว มันถูกข้าพเจ้าจี้จุดขจัดพลังฝีมือในตัวหมดสิ้น ชีวิตชาตินี้ของมันไม่อาจใช้วิชาบูได้อีกแล้วลุยเง็กขวงเป็นผู้ร้องขึ้นก่อน แต่ตี้ตี ลุยเจ้เจในสุดท่านก็ปลอดภัย หันไปที่แป๊ะไปสิทธองค์แล้วกล่าวผู้โสท่านต้องตระหนกมากแล้ว ยังดีอยู่ดีที่ท่านมาช่วยพวกเราท่านไฉนทราบเรื่องนี้ สืบเสาะได้มายามนั้นแนะนำก้าจูคุมหน้าให้รู้จักแป๊ะไปสินองค์ลุยเง็กขวงต่างคารวะปฏิสันฐานตามมารยาทแล้วลุยขวงทอดถอนใจกล่าว ข้าพเจ้าเข้าใจว่าชาตินี้ไม่อาจพบท่านอีกแล้วลุยเจ้เจท่านกล่าววาจาโง่เขลานี้ไปใหญ่ลุยเง็กขวงยังคงมีความระทดหดหู่อย่างยิ่งนางฝืนยิ้มเล็กน้อยคล้ายดังจะกล่าวกระไรแต่ยับยั้งไว้ ตอนนั้นสตรีชราทุเรศอัปรักษ์กล่าวขึ้น แต่ใส่ปักเราแยกจากกันในตอนนี้เลยไว้พบกันในโอกาสหน้า แต่สปักพันตวาดช้าไว้หากวันหน้าท่านยังก่อกรรมทำเข็นตกอยู่กับมือแต้เสปักเมื่อใดอย่าได้กล่าวหาข้าพเจ้าอย่าไม่ไว้ไมตรีอีกขอให้สำนึกตัวด้วย ทั้งสองไม่กล้าตอบโต้พากันวิ่งปราไปทันที แปะไปเสนองค์ถามขึ้นเป็นเรื่องราวใดกัน แต่เสปักยังเล่าเรื่องราวหลังจากแยกกันไปแล้วโดยคร่าวๆจากนั้นถามลุยเง็กขวงลุยเจ้เจโลกของท่านเล่า ลุยเง็กขวงถูกสะกิดความรันทดจึงหดหู่จำตาเออคอตอบ ข้าพเจ้าไม่มีหวังแล้ว มีข้าพเจ้าจะพาท่านไปขอรักษา น่ากลัวรักษาไม่ได้ ต้องได้แน่พวกเราต้องมีความมั่นใจ ขณะเวลานั้นเห็นเต็งเฮียงเดินนำกองเง็กเพียเข้ามาแต่เมื่อเห็นลุยขวงกับแป๊ะไปเซินองค์นางต้องงงไปลุยเง็กขวงไม่รู้จักเต็งเฮียงแต่รู้จักกองเง็กเพียนางรีบกล่าวว่า กอโกเนี้ยนึกไม่ถึงว่าท่านก็อยู่ที่นี้ ลุยเจ้เจท่านสบาย ท่านผู้นี้คือ ข้าพเจ้ามีนามเต็งเฮียง อ๋อท่านเองข้าพเจ้าได้ยินแต้ตี้ตีกล่าวขวัญอยู่บ่อยครั้งลุยเจ้เจท่านมีโรคร้ายที่ไม่อาจรักษาใช่หรือไม่ใช่แล้วท่านชะไหนทราบ ข้าพเจ้ามองปราดเดียวก็สังเกตออก อ๋อคล้ายเป็นโรคออกแรงเป็นต้องสลบสลายใช่แล้ว ข้าพเจ้ารักษาได้ทุกผู้คนต่างคึกคักขึ้นมาทันทีร้องถามแทบพร้อมกันเป็นความจริง ใช่ในดักวิชาบูที่หวยเนจื้อเหลือไว้มีบทหนึ่งบันทึกถึงโรคนี้โดยเฉพาะขอเพียงข้าพเจ้าใช้ความร้อนบริสุทธิ์ของกำลังภายในล้างสมองของนางวันละเวลาเพียง10 วันก็ทุเลาเป็นปกติได้แต่จะปากร้องด้วยความปิติเต็งม่วยอย่างนั้นท่านรีบช่วยนางเถิด วางใจนางเป็นคนรักของท่านข้าพเจ้าต้องช่วยนางจนสุดความสามารถแน่ลุยเง็กขวงเฝืนยิ้มด้วยความกระดากแปะไปสุดองค์หัวเราะฮาฮากล่าวแต่ใส่ปากท่านมีโชควาสนาไม่เบาจริงๆคนรักที่สวยตะคานปานบุผาถึง3 นางดูท่าสุรามงคลจอกนี้เราต้องให้ดื่มแน่นอนเต็งเฮียงกองเง็กเพียลุยขวงต่างหน้าแดงฉานทันทีแต่เสปักเดินไปได้ข้างเต็งเฮียงพางถามเบาๆเต็งม่วยม่วย นางจะไหนยอมกลับมา เนื่องเพราะนางรักท่านแต่กลัวท่านไม่รักนางแต่เสปักเหลือบมองกองให้เพียแวบหนึ่งฝืนยิ้มออกกอมุ้ยมุ้ย ขอบคุณท่านที่อยู่ต่อไปความจริงข้าพเจ้าแต่เสปักไม่ได้กล่าวต่อแต่กองให้เพียเข้าใจกระจ่างนางทอดถอนใจพางเหลือบมองด้วยความรักแวบหนึ่งแวบไปเซนองค์เหลียวมองก้าจูคุมหน้าพางถาม ท่านเล่า ข้าพเจ้าเป็นไร ผู้อื่นต่างมีคนรักท่านเล่า ข้าพเจ้าไม่มีวาสนา เราแนะนำให้ท่านสักคนเป็นไร เยี่ยงนี้พบได้แสวงหาไม่ได้ขอบคุณแล้วแต่แต่ปากผลองด้วยความตนกว่าอะไรก้าจูขุมหน้าเป็นสตรี ฮ่าฮ่าฮ่าใช่แล้วเป็นสตรีแต่สปักจึงเพิ่งเข้าใจมีหน้าเล่าตอนแรกที่ตนกับแป๊ะไปเซนองค์ ไปในสำนักใหญ่ของนิกายก้าจูขุมหน้าจะล้างพวกตนทั้งสองไว้แป๊ะไปเซนองค์เคยบอกท่านเป็นผู้ชราที่ขายไม้ใกล้ฝั่งรังไว้ไม่มีประโยชน์แต่แต้เสปักยังมีวัยชะกันรังไว้ได้ไม่เป็นไร ที่แท้แป๊ะไปเซนองค์ทราบมานางเป็นสตรีอยู่ก่อนแล้ว ลุยเง็กหวงแย้มยิ้มกล่าวว่า ตอนที่อยู่จุ้ยเจียเก่งนางก็บอกข้าพเจ้าว่านางเป็นสตรีแล้วและยังเป็นสตรีโฉมสคานปานหยัดฟ้าอีกด้วยแต่แต่ปักแย้มยิ้มกล่าว ต้องตำหนิข้าพเจ้าที่ตาต่ำไปแปะไปแต่องค์แย้มยิ้มถามเป็นไรความคิดของท่านวกหานางอีกแล้ว ข้าพเจ้าไม่กล้าวาจาใต้ปักไม่ทันขาดคำพันมีเสียงชายเสื้อปะทะลมแว่วมาเมื่อช้อนตามองเห็นเงาร่างสองสายพุ่งเข้ามาทางนี้อย่างว่องไวชั่วพริบตาทั้งสองคนนั้นผิวริ้วลงแต่ตะปักพอเห็นรีบร้องขึ้น สองท่านเองผู้มาคือศิษย์ของซิ่งปีเจ้าหยินรุดนมชุดขาวกับแป๊ะตักแขกแป๊ะตักแขกกว่าตามองได้รับคำ พวกเราเองนึกไม่ถึงว่าท่านต่างพากันอยู่ที่นี้ สองท่านหาข้าพเจ้าใช่แล้วเรื่องอันใด พวกเราทราบร่องรอยของซือแป่แล้ว ข้าพเจ้าก็ทราบข้าพเจ้ากำลังต้องการไปช่วยท่านทีเดียวเนื้อสาอาภรณ์ขาวรีบปราเข้ามากล่าว แต่เสี่ยวเหียบเชิญเถิดไม่กล้ามิทราบต้องการสั่งสอนเรื่องอันใด ข้าพเจ้าต้องการเรียนถามฟังว่าซื้อแปเคยอยู่กับพี่ท่าน ใช่แล้วบัดนี้ท่านสาบสูญร่องรอยไปแล้วท่านถูกคนฆ่าตัวไปกักขังอยู่ในหอโบราณที่สะพานโซ่สี่สายพวกเราไปช่วยพวกท่านกันเถิดแปตะแขะรองโพงซื้อแปก็ถูกขังอยู่ในหอโบราณใช่แล้วอย่างนั้นพวกเรารีบไปกันตกลงเงาร่างคนพุกพ่านสับสนบรรดาผู้คนในบริเวณต่างทะยานกายไปด้วยความว่องไว เงาร่างแปดสายโลดระเริวดังเหินบินกระทั่งถึงที่ผาขาดซึ่งมีโซ่สี่สายโยงไปสะพานกระโดดข้ามไปแล้วมุ่งหน้าสู่หอโบราณไม่หยุดยั้งระหว่างทางแปะไปสิองค์ถามแต้ไซปัก ที่นี้เองใช่แล้วเสียงแต้ไซปักเพิ่งขาดคำ พันมีเสียงตวาดกรากเรียวเย็นชาดังขึ้นผู้ใดกันเสียงดังเงาร่างปรากฏพุ่งเข้ามาดังดาวตกช้อนตามองเห็นผู้มาเป็นตัวประหลาดตาเดียวคนผู้นี้เคยพบแต้ไซปักมาก่อน มันเหลือกตาข้างเดียวคำรามเด็กน้อยท่านมาอีกไปใหญ่ ต้องการพบประมุขซิ่งทะ ด้วยเรื่องอันใด เรื่องนี้ท่านไม่คู่ควรถามแต่ทว่าด่านเราก็ไม่ยอมปล่อยให้ท่านผ่านไป เฮ้ยหายตายหรือไร น่ากลัวไม่แน่อย่างนั้นท่านทดลองดู ในเสียงตวาดแต่ตะปักพุ่งปราดเข้าไปจู่โจมใส่ฝ่ามือหนึ่งก่อนการจู่โจมของแต่ตะปักขานี้มีพละกำลังหนักหน่วงมหาศาลมิอาจต้านทานโตประหลาดตาเดียวคล้ายคำนวณไม่ถึงแต่ตะปักจะมีพลังฝีมือลุดหน้ารุเร็วปานนี้ถูกใต้เสปักกระแทกจนถลาถึง10 กว่าก้าวจึงตั้งหลักได้โตประหลาดตาเดียวคำรามสุดเสียง เด็กน้อยเราสังหารเจ้า เสียงดังมือตะปบมาดุจสายฟ้าจู่โจมใส่ใต้ตะปักบ้างแต่ตะปักแค่นหัวร่อกล่าวคิดจะหาที่ตายไหนเลยยากเข็นเสียงดังมือฟาดจู่โจมซ้ำเติมสามกระบวนท่าสามกระบวนท่านี้เป็นไม้ตายในเพลงฝ่ามือเท่งเล้งจับชิกเสก จึงเลอเลิศพิสดารสุดเปียประมาณพอจู่โจมไปพลิกแพงแปรเปลี่ยนไม่อาจยังคำนวณได้เสียงแต้เสปักตวาดก้อง นอนลงเสียงโคมดังเพราะกระร่างโตประหลาดตาเดียวปลิวกระเด็นไกลไป2 วาเศษ โลหิตพุ่งออกจากปากไม่ขาดสายแต่สปักทะยานเข้าไปหิ้วร่างขึ้นแล้วแค่นเสียง ข้าพเจ้าถามท่านสิงทะเนี่ยอยู่หรือไม่ ไม่บอกข้าพเจ้าเห็นท่านยังมีความชั่วร้ายเลวทรามมิคิดฆ่าท่านท่านอย่าได้แสหาความเจ็บปวดเองเลยท่านจะบอกหรือไม่ไม่บอกหาที่ตายแต่ตะปักตวาดแล้วฟาดฝ่ามือขวาลงทันที